สนับสนุนโดยสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพคณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำตัวเหลืองปลังและโบบบให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้เมเลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 TH และก็ t regulator ร่วมกันทํางานอย่างโบรณาการ แแล้้วกกก็็ททใใหหมมมมมมีีภภููันน่่สสดดุุุเปิิิตขของาาร,ราาพผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆานทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์มีผู้ใช้ล้วพึงพอใจอย่างมากแอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมากเรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะคุณนัทชระวรดานรฤิ์นะคะหรือว่าคุณนัทอายุ24ปีนะคะปัญหาวุ้นตาเสื่อม อายุยังน้อยอยู่เลยมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วหรอคะใช่ค่ะจากอาการมันมันบ่งชี้อาการบ่งชี้นนค่ะค่ะ,คะก็ค,ะคือเล่าเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะค่ะก็คือตอนนี้เริ่มทํางานมาได้2ปีค่ะคือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทํางานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะ่ะแดชั่วโมงทุกวันค่ะแล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโ t ทีที่ต้องทําทุกวัน <laughs> แล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่า ตาเรามันพร่ๆมองอะไรไม่ค่อยชัดตอนแรกคิดว่าใส่ตาสั้นก็ไปตัดแว่นพอไปตัดแว่นก็เหมือนเราก็ทํางานอย่างงี้ปกติก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์ชวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้องโดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณ1 0บถึงสิชั่วโมง1 0บถึงสิชั่วโมงใช่โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยไม่ไม่ค่ะเพราะว่าต้องต้องทำงานตลอดค่ะแล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับต ah> kind of ื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า พอทําตาปื้อๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดําขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจมันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุ24ใช่ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้นกังวลไหมคะตอนนั้นตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไปก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทำงานสิสชั่วโมงเหมือนเดิมใช่ค่ะทําไปเรื่อยๆตามก็เริ่มกระตุกอืแล้วก็ รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตมันสร้างความลำคาญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทายังไงเขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้ให้แบบหยอดน้ําตาเทียมเราได้หยอดไหมคะหยอดค่ะตอนนั้นก็หยอดก็ต้องหยอดทุกสองชั่วโมงอ่ะโอ้ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะค่ะจนจนได้มารู้จัก งานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดูถ้าถ้าไม่เวิร์กจะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่ยี่สี่ยังมีเวลาหาหมอได้ไหมใช่ก็เลยก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างก็คือพอลองทาน3วันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใสจากตอนแรกตามันจะพร่าพร่าแบบมัวมัวก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสงก็เป็นจุดโปร่งแสง พอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือนหนึ่งเดือนนะใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไปค่ะค่ก็จะรู้สึกได้ว่าจุดดะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละคือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็มองไม่เห็นใช่ตากระตุกก็หายไป อตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่าดีข,าะะขึ้นมากเลยใช่ไหมคะปัญหาของตาที่เก um ิดจากความเสื่อมตามธรรมชาตินักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็เลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่าโปรอินฟลามเมนต์ริไซตไคลังมากเกินไป มังหลังมากเกินไปไมาทำให้เกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์คิน1เบต้าไอดคิน6อินเทอร์คิน7เทนเทียรอแอนฟาและอิ 1, mm hmm. ül, นเทอร์ฟอนแกรมาแอปโกแคปบคือนวัตรกรรมนวัตรกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ mm hmm. เป็นผลรังเสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดเงาดำถั่วเหลืองบวับวบกและฝรั่ง mm hmm. เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะ ไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือเทียบแอลฟา ลดลง93นะครับแอนตี Anti ้ TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เรนเี่ยเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่าแอปโกเอเซนนะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่15วันละสองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะสีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า t p h interferon Gamma, i n t e r ิ e u k i น1 beta i n t e ิน e u k i n 6แล้วก็ i n e ิน e u k i n 17ลดลงทางนั้นเพรานต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลังจากไม่เลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้วอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำคุดแอปโกไอเซนนี่นะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง 18%, 17%, 23%, 45%, ีาาซน์และสรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทอรคิน18เพิ่มขึ้นมา50%ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเตื่นชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม อินทอกิน18ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินทกิน18ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ในลักษณะอยู่กันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มทีท่อินดิเแด้วยการดืม่มว c ตถุดเสนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขาขับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลข้อแค่นั้นเองครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1154หรือ026464800สนับสนุนโดยสร้างภูบิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคําปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อ เข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คําตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น30ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาพิเศษครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์02-646-4800หรือสายด่วน1154แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ w w w b i m o m วันครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ